สวัสดีออแม่หมอจ้าสวัสดีค่ะเอาวันออกเนาะอืมเป็นจังไดอืนพั้นออกลูกสีเข็ดบ่ท่านด้แม่สามตัวเพท่านได้ได้อยู่แม่สามตัวบ่แม่แม่ว่า่นไหนห้ลูกรู้ไหมแปดเจ็ดเก้าไงแม่ว่าท่านเด็กป่อยให้ลูกแม่จ้า โอ้โอ oh, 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 oh. ้ออ้าัสวัสดีแม่หมอเป็นท่างการะะ <Okay. S 1> ด้ค่ะเด้อค่ะค่ะค่ะเอฟซี่วาให้ตามแน่วา่าสั่นผู้ต้องค้นกับว่าพอเห็นมีคนเห็นเราได้ละที่แม่อยให้เบิกตับไปนะจ้าแม่ยูจค่สารคิดว่าเฮาจ้าจ้าให้เขาเห็นดูถูอันเป็นจังไดอันฝันดีบ่แม่ลูกอาร์ตจะได้นีอ่อาร์ตเหรอจ้าจ้า ันว่าท่อคุ้ยกระเพาะแม่เอามาสร้างไปฝฟันจันทรนกันหรอกจ้ะท่อคุ้ยกับพระคุ้ยม่ดเคื่อนจนเมื่อยเป็นกันเลยว่ากนเลยถามเลขเพื่อนนี่ลาค่ะเต่ว่ามันสีอันนะเบิกจับ มันบอ่านดอกแม่เลกมันสีออกแล้ววันนี้เขาจะยี่สิบหกหนึ่งนะ่ะจ้าโอ้ยคพิระลว่าจังสิจ้าเป็นกนเลืว่าต้มาหาปูกะดีคือกันละปูคือทอดอยู่อันเป็นจังไดก้กระถามสุรสุกสุกดีกันแต่คือจังสนิทเพิ่นน่ะในใน,ใน,ใน,ในามฝันน่ะเนาะอือ กัเลยว่าปูขอตัวดีหน่อยนะอันท่อท่คุยปั๊บกะทิขอตัวดีโลดเพื่อนบ่านนะไม่ฝันหันดูโบ้ผู้บอกเขาสีบังเลขชั้นอาะแปลว่าจังใดน,น้อดูโปู้้บอกเขาสีบังเลขอยู่เดียวเพื่นอนบังเลขก็เหมือนล็อกเลขกันแหละมาตีคว่ำมไม้เอาเองนะเพื่อนกันเลยว่าเพิ่นนห้มาแล้วแต่่นกันเลยว่าปล่อยแบบฟาดแบบ่ได้บ่รูกกั่น ลูกก็จิ้มไงหันตัวส่นลูกก็จะเหนื่อยสิปู่ <c oughs> แต่นี่นะลูกยังบอกหลังเลขออกหนึ่งวันปล่อยนะนี่ว่านันเอากันแร้วกแค่ได้ใครหาซื้อได้ก็ได้หาซื้อไม่ได้ก็แล้วแต่บุญวารมีคมุณว่าอืมจ้าแม่จูอืมวงอไรหลาย็นชื่อแหย่ผลิแปดกับผลขเก้าคือยำคักจ้ะ คือเลขวิ่งแม่นี่กามาแปดกับเก้าอยู่แล้วแม่ว่าแปดกับเก้านี่เลขวิ่งแม่ก็ปล่อยไปก้อนนั้นแล้วแม่นบอจ้าอืเพิ่นให้เล็บบาดเพิ่นให้ยังสี่เด้อบาดเพิ่นยกขึ้นให้เบิ่งนะ่ะเแ<บ>่งจึงคืนยโยแปดแปดเก้าสองเวลาแปดเก้าสองแดงจึ่งคืนมแม่แน,นสามตัวน่ะเออที่แม่เห็นน่ะนะ อ๋อมันคือบอยู่ร <c ười> ่ากันเท่าเท็าแล้วแต่แคุ้นที่ถือแล้วว่ากั่นมันคือมา,านล,ล้วาาลกับบวกนบ้าน,นที่ไปแล้วเฮ็ดเตงซี่ล้วเอาเท่านั้นเด้อรปูกับบอมีเวลาที่ไปกันสู้มื่อขึ้นสามนิ้วเบอร์ซัพอืมมันคือเป็นเตงซี่ปูไปแล้วเด้อสี่ไม่ใยไม่ใยห้ามไม่ใยกันเี๋ต้องลกมือหาหนิวแมนบอลแมนจะ้ะอันไม่ใยกันเดี๋เอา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 นิ้วอันที่คับนิ้วปูใส่กันแล้วเอา สามนิยกไม่ไเข้าน่ะจะแปลว่าจังได้ฟูมันคือตีจนาคักแทบบาทนี่ืนันหอกแม่ตีจังได้สันค่ะเนี่ยตีนแปดเก้าสามหลุดแล้วแปดเก้าสามแปดเก้าสองคุณหายมากง่นมันคือคุณยกนิ้วนะแปดเก้าสามอย่าลืมอย่าลืมดลูคุณบอกเป็นภาษาอีสานท้นี่แหละอย่าลืมดลูเหมือกัน อันนี้เป็น,นชุดสามแม่ปล่อยไปก่อนนั่นแล้วเดอ้เอเบิด์ซดปล่อยเข่าทรงเข้าละเข้าลายให้เอสซีไปแล้วก็คือแปดเก้าสามจ้าแปดเก้าแปดเจ็ดเก้าที่แม่ปล่อยไปน่นาๆมีแค่นี้เล็กนะแปดเจ็ดเก้าลักแปดล้วนๆเนาะแม่เนาะแม่เน้นตัวใดสามคู่เนี่ยแม่ยังมาเน้น ั่งเนาะหมือสุดท้ายจังเลยนะแม่อืออันนี้คือเรียกความฝันจ้าแล้วก็เลขสูตรเท่าเป็นจังไรอื่นอีกห้าฝันอีกเวทซับกันเลยบมหันถามมันฝันยำๆแล้วก็ฝันว่าได้นู่นได้นี่นะจ้าฝันเลยบาทนี่แม่จะฝันเลยอย่างนี้ยังฝันไม่ได้นะมันยังเป็นปริศนาอยู่เลขรับเป็นจังไรแม่เพื่อนสู่ได้เขาก็ยังไม่ให้ปล่อยเลยโอ้เขาส่งมาแล้วเออเขายังไม่ให้ปล่อยนะหางเดียวบ่แม่ หางเดียวโคโลหางเดียวบนหางเดียวหางเดียวล่างด้วยงวดนี้นะ่ะตีถูท,ที่จริงนะเขาจะให้หางเดียวคือหกเจ็นั่นบอกล่ะจ้าทีนี้นะเขาบอกมันเป็นเลขสัญจรจ้ามันก็มีบนมีล่างแต่เพื่อนอเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแถมให้เป็นสองหางไปเลยเออเราก็เห็นดีด้วยถ้าจะปล่อยสองหางเพราะเป็นเลขสัญจรแต่รอ รอคิดอีกคลิปหนึ่งก่อนมันออกได้ไหมจะปล่อยหมดเลยเบอบนั้นได้ได้แม่วันออกแคย้ำอีกทีถูกต้องจ้ะมื่อวานห้าอย่างสามตัวไปก่อนเนาะเป็นโคเป็นโคสุดท้ายเนาะจ้ะวันนี้เราเอาแค่เลขความฝันจ้าแม่เขาจักหวดหรือือแม่ได้น่าใบว่า้องเป็นเลขจักหวดอันศูนย์สามอันเดีย่ค่นูดเนาะมึงกูรูดเจ็ดเทียนะ เข่าค่ะเข่านี่อันหนึ่งนะมีคอมเมนต์มาแม่เห็นสองสองคอมเมนต์บ่เขาว่างไหมมาเขาบอกว่าเออเขาคอมเมนต์มาว่าไม่ถูกแล้วรวยหรือยังเขาบอกงี้โอแม่รวยไปอยากจะบอกนะคนที่คุยน่ะคนที่คอมเมนต์มาน่ะใชมีที่ดินแปดสิบกว่าไรเหมือนคุณแม่ไหมล่ะป้าถือกนซสื้อที่ดินแด่แปดสิบไรไม่สมบัติเก่านี่แหละเบิก์ซัก ถือเลขนี้เนาะแม่เนาะโอสมบัติเก่านี่เละไม่สมบัติคุณแม่ที้เราวคนจะเชื่อคุณแม่เรียบร้อยนะคะไปถนนอุดรอุดรนะคะถนนสี่เลนค่ะรวยนะคะรวยค่ะแม่อ่าคอมเมนต์ไม่ดูตามาตาเรือนี่ออช่างเขาต่อแม่ก็เจ้าพวกหงษจ๋าเข้า่าเขาเออไม่ตอบให้ไงเขาถามมาตอบให้ค่ะโอ้ เดี๋ยวแม่สิฟ้าไหนมือสุดท้ายเห็นบ่จ้าค่ะค่ะค่ะนี่คนหัวลูกนั่คนวัวแม่เนาะโอ้จ้าลูกกาย่ำเอฟซีวะให้โทษอีกแน่โทษอีกแน่เพิ่นว่าใจเย็นเย็นเดี๋ยววางสโท่อหายเลยว่มันต้องกาเลขเก่าที่ปล่อยเนาะอย่าเบิดซับเนาะใช่เราปล่อยไปจ้ารอบเลขแม่นะให้มาศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าเด้ล่างศูนย์เก้าหนึ่งเก้าไม่เปลี่ยนนะคะสั่นล่างนะคะนี่นะจ้าบนจก้ากับหนึ่งเก้าคุณแม่ยังไม่เปลี่ยนเลยยังชอบอยู่ แต่มันสำคัญเขาจะปล่อยให้เราบนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่นี่แหละเอฟซีรอแต่เลขรับเนาะแม่เนาะรอแต่เลขรับว่ามันมาตรงกับของเราเนี่ยอัดไปเลยวันออกกับก่อนวันออกหนึ่งวันรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่คชะมันจะต้องมีแต่ที่รู้ๆแปดเก้าเจ็ดเก้าเตรมสเต็ปปันเจ้าบอกมาแล้วไม่ขายสิบเก้าเขาบอกอู้ตันเลย ตองขี้ยันค่ะแค่สั่นดอกโเลีสูนเจ๊ตี่แนะบอกสั่นเอันเจเก้าแม่อันเจเก้าวแบบเก้าเหนออไรกับเก้าเขาบอกจมือไม่ขายเลยแม่เขาบอกอันอันค่ะกันไม่ยานแค่วปีแค่จมือเหยกสั่นดอกั่นเี่ยฟันอย่เตี้ยันเนี่ยฟันอย่ยันแล้วเรียกแม่ป้อยไปให้เบอร์ทราบคลิปนั่นน่ะจ้า เราไล่งานมาหมดแล้วจ้ะแก้วบุญไปทำโค้กได้ร้อโโโยเกียรติอ่ะอ่านค่ะเอาหวดนี่ก็ะรอแม่คือเก่าเลยจ้าอ๋อเมือนเกาเ่าเอสซีใจเยนจเ็ยนใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆสัมผัสในเอสซีพุ่งวาสนาเงินเทวดาจ้าใครทำบุญโยกก็ถูกใครทำบุญน้องเด้อค่ะพี่น้องเลขแม่หมอนะคะปล่อยชุดสามตัวมาแล้วนะคะ สอบจังตามบอมกพานเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแนวทางนะคะค่ะก้มิเขาามิรูจจ้จ้าใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงนะคะวดวันที่หนึ่งกันยายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องมักตัวไหนกัจัดเด้อค่ะบอมกพานเนาะคะ่ะ